ครับผมชื่อเด็กชายณภัทรแตงกวารามเลขที่ 25 ห้องอินทนิน วันนี้ผมจะมาทำน้ำพริกปลาดุกนะครับ วัตถุดิบก็คือพริก ล้างแล้ว แล้วก็ หอมกระเทียม ล้างแล้ว ขั้นตอนที่หนึ่งคือเผาพริก พอเผาเสร็จแล้วเราก็จะมาลอกเปลือกออกนะครับ อย่างนี้คือได้แล้วนะครับ ก็ใส่จานไว้ พักไว้ก่อนครับ เสร็จแล้วก็เผาหอมกระเทียมนะครับ ก็เริ่ม ใส่กระ เผากระเทียมครับ จะเสียบไม้ก็ได้นะครับ เมื่อหอมกระเทียมสุกแล้ว เราก็จะ
ทำการปอก
เอามาพักไว้ในจานและทำการปอก เปลือกมันออก
แล้วก็ย่างปลาไปด้วย
ในขณะนี้เราก็ย่างปลาไปด้วยนะครับ
เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมาทำการตำ
เสร็จแล้วปอกเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะ ทำการตำกันนะครับ อย่าลืมปอกพริกด้วยนะครับ ตอนนี้ก็ลอกพริกเกือบเสร็จแล้วนะครับ ถ้าต้องการให้เผ็ดก็ ปิ้งพริกแจวลงไปด้วยนะครับ ลอกพริกเสร็จแล้วนะครับ เสร็จแล้วก็คือ เราก็จะมาตำกันต่อนะครับ พอลอกพริกเสร็จหมดแล้วนะครับ เราก็จะใส่วัตถุดิบทั้งหมดเลยนะครับ รวมทั้งพริกแจ่วด้วยครับ ยกเว้นปลานะครับ ใส่หมดแล้วก็ตำนะครับ พริกละเอียดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะแกะปลาใส่กันครับ เอาแค่เนื้อนะคะ ไม่ต้องเอาก้าง ละเอียดดีแล้วเราก็จะใส่ปลาเลยนะครับ พอตำจนคลุกเคล้าให้เข้ากันดีแล้วนะครับ เราก็จะมาเตรียมเครื่องปรุงครับ เครื่องปรุงมีดังนี้ มะนาวหนึ่งลูก น้ำปลา 2 ช้อนโต๊ะ น้ำตาลตัดเค็ม ตักพริกที่ตำเสร็จแล้วใส่ถ้วยนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะใส่น้ำปลาครับ โอ้ น้ำตาลนะครับ แล้วก็มะนาวนะครับ คลุกเคล้าให้เข้ากันครับ คลุกเคล้าให้เข้ากันครับ หน้าตามันจะออกมาเป็นแบบนี้นะครับ หอมมากเลยครับ ก็จะได้เป็นน้ำพริกที่แสนอร่อยนะครับ เขี่ยข้างๆให้ ดูน่ากินหน่อยนะครับ จะกินกับผักต้ม ผักทอด อะไรก็ได้ครับ เดี๋ยวเราจะล้างผักเอาไปต้มกันนะครับ ผักมีดังนี้ ดอกแค ยอดหม่อน แล้วก็ดอกสโหน่ครับ ดอกแคอย่าลืมเด็ดก้านด้วยนะครับ ล้างแล้วก็ใส่ในนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะต้มผักกันนะครับ เทน้ำลงไปนะครับ รอจนน้ำเดือดแล้วค่อยใส่ผักนะครับ ใส่เกลือแค่ปลายช้อนนะครับ เพื่อให้ผักดูสดใหม่นะครับ เราจะนึ่งปลาไปด้วยนะครับ นี่นะครับ น้ำเดือดแล้วนะครับ เราก็จะมาใส่ผักกันครับ
ปลาสุกแล้วมั้งนี้เปิดดูลูก
ใส่ทีละชนิดนะครับ ขณะนี้ปลาก็สุกแล้วนะครับ เดี๋ยวเราปิดแก๊สเรายกขึ้นนะครับ ดอกแคสุกแล้วนะครับ เราก็จะปิดแก๊ส แล้วก็จะเอาผักขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราจะต้มใบหม่อนกันต่อนะคะ หม่อนสุกแล้วนะคะ เราก็จะเอาตักผักออกนะคะ เราจะต้มสโหน่ด้วยนะครับ พอสุกแล้วนะครับ เราก็จะมาเอาสโหน่ออกกันนะครับ ปิดแล้ว มื้อนี้เราก็จะกินน้ำพริกปลาดุก ปลากระพงนึ่ง แล้วก็ผักต้มนะกันนะครับ ต้องอร่อยมากๆ แน่ๆ เลย ขอบคุณครับ